อ่ะพี่วันถือถือดอกไม้มาให้แบบนี้
พี่วาวไปให้หมามี
อ่าสวัสดีค่ะด้วยสวัสดี
สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีสวัสดีหมามี
สวัสดีสวัสดีตรงนี้สวัสดีค่ะตรงนี้
ก้มหัวก้มหัวลงก้มหัวลง
ก้มหัวลงมา
ก้มหัวลงอย่างนี้
สวัสดีลงมา
อะไร
แต่เราออกมาไม่ได้
สวัสดีค่ะตรงนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะพนมมือแล้วเอาหัวก้มลงไป
ก้มก้มก้มหัวลงมา
โอ้ถูกต้อง
ทันไหมคะช่างภาพ อีกทีหนึ่งได้ไหมลูก
ดารามาดูดารา
หมามีต้องมองมาด้วยมองมา
ทำท่านี้นะ
ก้มก้มลงไปอีกลูกค่ะก้มลงไปอีก
ว้าย
ก้มก้มลงมาก้มลงมา
ได้ได้
เอาเอาพนมมือแล้วก้มลงมาไหว้พุทธเจ้าเหมือนไหว้พระลูก
ได้ เป็นโชว์นะค่ะ
อ่ะให้พิธีให้พิธีพิธีพิธี
พิธีมาแล้ว
พิธีคานมา
พิธีพิธีเอาอันนี้มาให้แบบนี้
ข่าวเริ่มจากคุกเข่ากันอ่า
พิธี โอ้โหไกลไปนะ
โอ้ยไกลเชียร์ อ่ะกระเถิบมากระเถิบมา
โอ้แต่เริ่มเลย
โอ้ยพิธีไหว้แม่อ่ะเอามาให้แบบนี้ ชื่ออ่ะสวัสดีครับลงมา สวัสดีครับ โอ้ยจะเห็นไหมเนี่ยมันมานั่งตรงนี้ได้ไหมลูก นั่งนั่งอ่ะสวัสดีครับลงมาสวัสดีค่ะ โอ้ ให้
ค้างไว้ได้ไหมน้องพี
ให้น้องพีเป็นเด็กดีนะสุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
พิธีตามพิธีแล้วลูก
พี่ที อ่ะมามีก็เถิบเข้าไปก็ได้อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมามี
สไตล์ใครสไตล์มันอะเนาะ
สวัสดีครับยกมือด้วยสิลูกยกมือไหว้
พนมมือ
ก้มหัวครับก้มหัวลงเลยลูกสวัสดีแล้วก้มหัวเออนานๆค้างไว้ค้างไว้ครับ
อ่ะก้มก้มลงมาก้มลงมา เออค้างไว้ค้างไว้ให้มามีหน่อยเออ
ก้มหัวหน่อยหนึ่งก้มหัวหน่อยหนึ่งเออกอดมามีด้วยค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยอากาศแบบนี้หน่อยโอ้โหให้พี่จิ๊บเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงมีแต่คนรักนะลูก
รักกัน
แหม ผ่านไปอีกปีหนึ่ง ภาพสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปกติแม่แม่เขาต้องจุบลูกด้วยนะคะพี่
ขอ อะไรนะอาโนอะไรวะ
เร็วเร็ว
วันโนสุกังอะไรเหรอ
เอออะไรอะไรอะไรสุขาภาระ
อายุวันโนสุอายุวัน
อายุวัน
เออ
โน
โน
อายุวันโนสุขังพลัง
มันก็จะหอมโถ
อัญญา
เออน่ารักสวยมากพี่นีน้องพี่น่ารัก
ยิ้มนะคะผู้ใหญ่ยิ้มค่ะ
เย้
เปิดไปเปิดไปไม่เป็นไรโบเปิดไปเลยเดี๋ยวเขาก็หัวเราะเอง
หนึ่ง
อุ้ย
อ่า
สองสาม หนึ่งสองสามครับ
น่ารัก
พี่ทียิ้ม
เฮ้ยยิ้มด้วยอัญญาอัญญายิ้มหน่อย
ผู้ใหญ่ยิ้มไว้ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
เฮ้ยสวยสวยสวยดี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 
โอเคค่ะ
โอเคจบไปขึ้นรถ
บายค่ะ
ยิ้มหรือง่วง